ครับผมบันทึกการเลี้ยงหนูนานะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูอ่าฟาร์มหนูนานะครับผม แล้วเราจะดูกันวิธีการเลี้ยงกันว่ามือใหม่อย่างเรานี่ เราจะเลี้ยงหนูได้ไหมเดี๋ยวเราไปกันดูกันครับผม
เป็นรุ่นตัวผู้ตัวผู้
โอ้
นี่พ่อพันธุ์เหรอ โอ้โห
ครับพ่อพันธุ์
ตัว
ที่สามเดือนกว่า
ดูดิ ตัวใหญ่มาก
โอ้รอ
อันนี้จับแล้วจะกัดมือไหมครับ
กัดกัด
กัดเหมือนกัน
อันเนี้ยโอ้โห
โอ้โห
นี่ตัวเมียที่แนะนำนะ ที่คุยเมื่อเช้านี้เป็น
ครับ
จ้ะ
รุ่นนี้
อ๋อตัวเมีย
ตัวเมียคือ
ต้องแยก
สามเดือน
อันนี้
กันใช่ไหมครับ
อันนี้ผสมได้เลยใช่ไหมคะพี่
ผสมตอนนี้ผสมได้แต่ว่าชัวร์ๆเลยก็ประมาณสี่สี่ห้าเดือนครับ
สี่ห้าเดือนแต่ว่าเอาไว้ด้วยกันไหม
ตอนนี้ยังไม่เต็มสี่เดือนครับไว้ด้วยกันได้
ไว้ด้วยกัน แล้ว
อืม
เราจะรู้ได้ไงว่าหนูมันท้อง
หนูมันท้องเหรอ
จ้ะ
ผมจะพาไปดูตัว
มีหนูท้องให้ดูไหมครับ
ไม่ไม่กระโดดครับไม่เป็นไร
เดี๋ยวนะ โอ๊ยตัวเบลอเลย
แล้วแล้วพื้นนี่เป็นพื้นตันใช่ไหมครับ เป็นอ่างเหมือนอ่างปลาใช่ไหม
เป็นเป็นฝาบ่อปกติครับ
อ๋อ ฝาบ่อ อ๋อ ฝาบ่อวางเลย ไม่ได้เทปูน
อันนี้เป็นอีกสายหนึงนะแต่ตัวนี้ผมทำเชื่องไว้มันจับได้
โหเก็ต
อัน อ่ะอันนี้ตัวอะไร
ทำเชื่องไว้ครับ
ทำเชื่องหมายถึงอะไรคะ
อ๋อหมายเลี้ยงให้มันเชื่อง
หมายถึง
ไม่ให้กัด
ทำเป็นลูกป้อนหรือว่าเรามาจับเล่นตั้งแต่เด็กอะครับ
อ๋อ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 
ตัวเล็กอะครับ มันก็จะจับได้ประมาณนี้
อืม
อ๋ออันนี้ตัวผู้ตัวเมียคะเนี่ย
ตัวผู้ครับผม
ตัวอ๋อมีจู
ตัวผู้
อ่ะ
จะจะมีอ่านี่
ตัวพี่จะมีจูอย่างเดียว มีรูมีรู
อ่า อ่า
รูไว้ถ่ายอย่างเดียว
อ๋อรู้ทวาร
เด็กๆอย่างเงี้ย
แล้วก็มีจู
ตัวสมัยเด็ก
อ่า
อืม
ส่วนตัวเมียเชื่องตัวเมียเชื่อง
โอ้ยแมวก็น่ารัก
อุ้ยแล้วถ้าเอาลงปล่อยอย่างเงี้ยต้องเอาไว้ด้วยกันกี่วันเราถึงจะรู้ว่ามันท้อง
ถ้าหนูมันพร้อมจริง ๆ อ่ะ ประมาณสิบห้าวันก็เช็คได้แล้วครับ
เช็ค
ครึ่งเดือน
เช็คได้
ประมาณยี่สิบห้าถึงเดือนหนึ่งมันจะคลอดละถ้ามันท้องนะ ถ้าหนูทั้งสองตัวมันพร้อม
ไม่ไม่ ถ้าสมมุตินะสมมุติหนู
เอส
หนูซื้อพี่ไปวันเนี้ย
ครับ
แล้วเอาไปปล่อยให้มันอยู่ด้วยกันใช่ไหม
แต่ชุดชุดเนี้ยที่จะเอาไปเนี่ยมันแค่สามเดือน คือยังมันยังไม่พร้อมผสมหรอก ต้อง
จ้ะ
ครับ
รออีกประมาณเดือนหรือว่าประมาณสองเดือน
อ๋อก็คือต้องต้องเลี้ยงแยกกัน
อืม
ไม่ต้องแยกครับ
อีก
คือปล่อยได้คือ
ปล่อยเขาเลย
เอาปล่อยด้วยกันอ่ะคำถามหนูก็คือว่าหนูเอาไว้ด้วยกันแบบเนี้ยแล้วมันอยู่ด้วยกันแบบเนี้ยประมาณสองเดือนสามารถท้องได้ไหม
อ่าปล่อยเข้าเลย ได้ครับได้
อ๋อเพราะว่าคนแก่เลี้ยงไงเดี๋ยวเขาจะไม่เข้าใจ
อืม
ได้ก็ทักมาถามผมเรื่อยๆก็ได้ครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวแนะนำ
ครับทักวิธีการเลี้ยงนะ
อ๋อ
ครับ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันท้องคะสมมุติว่าหนูมันพร้อมแล้วอะสมมุติว่ามันท้อง
เดี๋ยวจะฟังจริงๆ สองตัวนี่ก็พ่อพันธุ์ดูพ่อพันธุ์อันนี้สองโล
สองโล
อืม
เนี่ยครับพ่อพันธุ์ตัวนี้นอนอยู่ข้างนี้
อันนี้มันมันกินอะไรบ้างพี่
โอ้โห
มันกินอะไรบ้างคะเนี่ย
เป็นอาหารหมูอย่างเดียวครับ
อาหารหมูอย่างเดียว
อืม
อาหารหมูอย่างเดียว
ไม่มีข้าวไม่มีอะไรใช่ไหมครับ
ก็เป็นหญ้าเสริม
หญ้าเสริม
เสริมหญ้าอาทิตย์ที่สองอาทิตย์ครั้ง
อืม
มันจะดุนะครับ
เหรออ๋อ
น้องเกดออกมาไกลๆมันดุมันดุ
โอ้โอ้เห็นปุ๊บจะเอาเลยจริง
จะดุ
โอ้โอ้
ๆเห็นปุ๊บก็จะกัดขู่แล้วขู่แล้วเอาระบบน้ำก็ดีมากเลยนะเนี่ย
เป็นจุกกระต่ายนะครับมาทำ
อืม
เป็นการกัดด้วยที่มันจะแทะเส้น
กันกัด อ๋อ
อ๋อ
ต้องมีถุงมือเชื่อมอะเนาะถุงมือกันกันหนูกัด
ใช่ใช่ อันนั้นก็กัดรู้สึกเจ็บอยู่นะครับ แต่มันไม่ไม่ทะลุเฉย
เหรอ อ๋อ
อืมอันนี้อันนี้ก็ตัวผู้
โอ้โห
ตัวเมียครับ
อ้าวเหรอ
อ้าวตัวเมียเหรอ
ตัวเมียจะมีรูไว้ผสมอีกรูหนึ่ง
รูอ๋อ
ตรงเนี้ยนะ
ใช่ครับ ข้างล่างข้างๆถ้าเป็นตัวผู้จะเป็นจูเลย
อ๋อ
อ๋อ
แต่ตัวเมียจะเป็นรูไว้ผสม
อืม
อ๋อก็จะ
ไว้คลอดอีกที
อ๋อ
อ๋อ อันนี้ประมาณกี่โล
คือปล่อย
นี่
โหตัว
คะเนี่ย
ข้างท้อง
ใหญ่มาก
ท้องนมเขาจะออกเป็นเม็ดเม็ดข้าวสารอย่างเงี้ยครับ เห็นนมไหม
นม
นม
อ๋ออ๋ออ๋อเห็นเห็น
ตัวเมียจะมีนมตัวผู้จะไม่มีนมดูอีกอย่างหนึ่ง
อ๋อตรงเนี้ยนะ
อ๋อ
ครับ
โอเค
เนี่ยเราก็ดูสังเกตที่ท้องมันจะป่องๆอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อ๋อจ้ะ อันนี้ท้องประมาณกี่เดือนนะคะเนี่ย
นี่เพิ่งท้องได้สิบห้าวันผมเพิ่งแยกออกมาคลอด
อืม
ผสมสิบห้าวันผมรู้ว่าท้องผมก็แยกคลอดเลย
ค่ะพอรู้ว่าท้องแยกคลอดแล้ว
ก็เช็คทุกทุกเดือนหรือทุกสิบห้าวันเงี้ยเหรอครับ ใช่ปะ
นับจากวันที่ผสมครับ
อ๋อ
เรา เราไม่รู้เลยว่ามันจะส่งตอนไหน
แต่ตอนตัวเนี้ยอย่าเพิ่ง
ก็คือเลี้ยงด้วยกันไว้ประมาณเดือนหนึ่งอะแล้วก็ค่อยให้มันผสม
อ่าครับ ถ้าหนูจับคู่ด้วยกันไว้อย่างเงี้ย มันจะไม่เป็นไร ปล่อยให้มันท้องด้วยกันอยู่ด้วยกันเลยก็ได้
อ๋อ
อืม
พี่แล้วคำถามหนูคือ มันถ้ามันท้องมันคลอดปุ๊บเนี่ย แม่มันจะเลี้ยงมันประมาณกี่วันเราถึงจะเอาออกจากกันได้
หลังจากวันที่เรารู้ว่ามันคลอดแล้วก็จดประมาณเดือนหนึ่งเราก็แยก
อ๋อ ก็คือเป็นหนุ่มเป็นสาว เริ่ม
ไม่ไม่ไม่ถึงกับหนุ่มสาว
เริ่มอ้อออ่ะก็คือแยกได้เลยใช่ไหม
เขาเราจำไม่ได้หรอก
หนูเดือนประมาณนี้อันนี้ประมาณสี่สิบห้าวันละ
บันทึกไว้ สี่สิบห้าวันก็อยู่ประมาณนี้
โอ้เดือนครึ่งเนาะ
ครับ เดือนครึ่งประมาณนี้
แล้วเราจะแยกได้ตอน
ครบเดือนครับ
ครบเดือน
หนึ่งเดือนก็แยกได้เลยอ๋อ
อ่าครบเดือน ถ้าตัวผู้กับตัวเมียถ้าเราไม่ไม่แยกคลอด ตัวผู้ก็จะผสม ผสมละอีกเดือนหนึ่งเราแยกลูก
อ่า
แล้วอีกตัวนั้นประมาณอีกสิบห้าวันมันก็จะคลอดต่อแล้ว
อ่าได้แต่คำถามหนูคือถ้าไม่แยกมันตายไหมหนูกลัวไอ้แดงๆมันตายไง
จะเป็นต้องแยกดีกว่าครับ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยก็จะกินนมแม่อยู่
อืม
แล้วแม่ก็จะเลี้ยงตัวเล็กอีก
อืม
อ๋อ
ไม่ไม่สมควรจะเอาไว้ด้วยกัน
อ๋อแต่ในกรณีที่คนแก่เขาไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอ่ะน่าจะรวมก่อนแหละคอกแรกอ่ะเพราะหนึ่งแกก็ยังไม่มีประสบการณ์คำถามหนูคือมันจะตายไหมพ่อมันจะกัดลูกมันไหม
มันมีส่วนครับมีส่วนมีส่วน
อ๋อ อันเนี้ยแหละน่ากลัวโอเค
จริงๆ ถ้าแม่เขาหงุดหงิดเขาก็จะกัดลูกเขาเองก็ได้
อืม
เพราะมันมีทั้งรุ่นโตแล้วก็มีพ่อพันธุ์อีก
อ๋อ โอ้ยก็หลายกรณี
ครับ อย่างเงี้ย
อ่า
จะแยก
อ๋อเขาก็จะกกของเขา
อืม ใช่มันจะอยู่กันเนี่ยมันก็เป็นประมาณนั้น
อันนี้คือกกกกลูกใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้
ไหนลูกลูกแดงๆอยู่ไหนครับ
คลอดได้กี่วันแล้วคะเนี่ย
เพิ่งคลอดเมื่อวาน
นั่นไงแดงๆ ตรงขานั้น
ไหน
มันดุมันดุ
อ๋อ
โอเค
คลอดเมื่อวาน
ประมาณนี้
เนี่ย
นี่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 
เก็ตเอา
นี่คลอดได้ประมาณสี่สี่วัน
อุ้ยอุ้ยกำลังกินนมกำลังกินนมกำลังกินนม
ฮะ
สี่ห้าวัน
สี่ห้าวันมันเป็นตัวดำแล้วเหรอ
กำลังกินนม เห็นไหม
เห็นออกมามันแดงเถือกเลยอะ
โอ้ยสี่ห้าวัน โอ้โห แต่ตัวมันใหญ่จริงอะเนาะ
คอก คอกหนึ่งมันมีกี่ตัวคะ
สิบ
ไอ้หัวลูกไม่ผ่าน
อันนี้อันนี้อยู่ที่ความสมบูรณ์ของแม่พันธุ์
กูแต่แบบอื้อหือ
อาจจะหนึ่งตั้งแต่หนึ่งถึงสิบห้าครับ
ดูดิ
อืมโอ้
ลูกหนู
ห้าวัน
สิบห้าเลยเหรอพี่
ครับ แต่สิบห้ามันเยอะไปเดี๋ยวแม่แม่มันจะหนักเกิน
จ้ะแล้วแม่
เนี่ยอย่างเงี้ยครับ
โอ้
หนึ่งอ่ะ
โอ้โห อันนี้
มันท้องได้กี่ครั้งคะ
เต็มที่ผมเคยได้ถึงเก้าครั้งก็มีนะ
อ๋อ
อื้อหือ
อยู่ที่แม่ว่ามันจะโทรมไหมเนี่ย ถ้าแม่อ้วนอย่างเงี้ยคือลงผสมต่อได้
อืมอืม อืม
ฮะลงเอลงเอ
อืม
ถ้าแม่มาโทรมเกินก็ปลดเอาตัวใหม่มาแทนอย่างเงี้ยครับ
ไอ้ไอ้ที่ให้อาหารเนี่ยไปซื้อไหนมา
ที่ผมเอาซื้อท่อยาหินมาตักเทเท
อ๋อไอ้ที่
แม่ดูอันนี้สิ
ตูดมันเอา ตัวผู้
ก็กินแค่อาหารกับนี้ใช่ไหม
ครับหน้าหมูครับหญ้า
แล้วไอ้ที่พี่บอกหนูว่าสองเดือนประมาณไหนคะ
เนี่ยอย่างเงี้ยมันคลอดพร้อมกัน
โอ้โห อ๋อ นี่สองตัวติดก่อน
นี่ผมลงผสมสองหนึ่งทับสองครับ
อืมอ๋อ
จะคลอดพร้อมกัน
ก็คือว่าพ่อหนึ่งแล้วก็แม่สองเนี่ยเหรอ
อ่าครับ เนี่ยตัวเมียอยู่ด้วยกัน แต่มันจะแย่งลูกไปแย่งมาไม่ดีหรอกลองสองตัวผมแนะนำว่าไม่ไม่ดี
อืม เออเออ อ๋อโอเค
มันแย่งลูกบางทีกัดลูกตัวเองเป็นแผลตายก็มี
จ้ะเปอร์เซ็นต์ที่รอดหนึ่งต่อสิบรอดเท่าไหร่คะหมายถึงแม่
หมายถึง
หนึ่งตัวคลอดมาสิบเนี่ย
ลูกใช่ไหม
ในกรณีมือใหม่อะจ้ะ
มันก็บอก
ห้าตัวก็ได้อยู่มั้ง
แม่เลย
ได้ไหมห้าตัวก็น่าจะรอดได้ไหม
แม่ แม่ดู
ได้อย่างเงี้ยครับ ถ้าคลอดใหม่มันก็
โอ้ยแดง
ถ้ามันไม่ตกใจไม่มีอะไร ไม่มีแมวมีหมาไปวนมันเงี้ย มันก็รอดทุกตัวเลยครับ
อืม
อ๋อน้องเกดอย่าเสียงดังเดี๋ยวหนูตกใจโอเคแล้วพี่แนะนำหนูแบบไหนวันนี้สำหรับมือใหม่เลย
ที่แนะนำคู่ที่คุยกันก็เป็นที่เปิดให้ดูอย่างนี้มีสองตัว แม่มันอ้วนเกินอย่างเงี้ยครับ
ไหม
มันก็ให้ลูกน้อย
อ๋อ
อ๋อ
แต่มันมันก็
ถ้าอ้วน ถ้าอ้วนเกินอย่างนี้ให้ลูกน้อยอย่างเงี้ย
มันก็ได้หลายคอกอยู่
ถ้าลูก ถ้าถ้าลูกโตปุ๊บ ผมก็จะลดอาหารสักอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อ คือให้มันลดหุ่นหน่อย
มันมันกินกลางวันกลางคืนเนี่ยพี่หนู
อ่าครับ มันแล้วแต่เราให้ครับ เราว่างเราก็ให้เช้าให้เย็นก็ได้ วันละครั้งวันละรอบแค่นั้นเอง
อ๋อ น้องเกดน้องเกดเดี๋ยวหนูตกใจ
แน่นอนเดี๋ยวขึ้นลงผสม
มัน
ตัวผู้กับตัวเมีย
อืมกำลัง
อันนี้คือยังยังไม่มีลูกใช่ไหมครับ
ครับ
ก็คือเอาไว้คู่กันก่อน
ครับผม เพิ่งลงผสมเมื่อสองสามวันเอง
อ๋อ กี่วันนะพี่ พี่ทิ้งไว้อย่างนี้กี่วัน
สิบห้า
สิบห้าวัน
ครับ ถ้าหนูท้องแรกอะมันจะดูยากหน่อยเพราะมันนมมันยังไม่ไม่
มันยังไม่ได้เป็นเม็ด
ไม่เคยใช่
เท่าไหร่หนูสาวเหรอเขาเรียกอะไรหนูสาว
ยังไม่เคยลูกอยู่ไง ใช่ครับหนูสาวท้องแรกท้องสาว
อ๋อ
ชุดนี้หนูสาม
ก็ ที่คุยไว้ก็ชุดนี้เลยใช่ไหม
ขึ้น ขึ้นสี่ครับ
ก็เดี๋ยวเอา
ผู้เมีย
อันนี้ตัวผู้
คู่
ผู้นี่เมีย
อันนี้ตัวเมีย
น้องกีฟไปเปิดที่นี่
ยังไม่เต็มสี่ยังไม่เต็มสี่เดือนครับ
อืม
ประมาณรุ่นเกือบเกือบโลนะคุณผู้น่าจะโลได้จะเป็นสี่อะ
อันนี้ที่ให้อาหารก็จะเป็น
ร้านยี่สิบบาทแล้ว
อ่าเชิงล้างยี่สิบครับ
เทปูนลงไป
ก็ยังเห็นผมซื้อมาตัดเทเอาอยู่
โอเคโอ้
ที่เป็นรถ
ท่อวงนั่นไง
ใช่ครับตามตามร้านขายท่อก็จะมี
อันนี้ใช่ปะ
ซื้อแต่เศษมันนะครับอ่า
ไปไปซื้อมาไปโครงสะเก็ด
เคลื่อนย้ายหนู
ใส่ฟาง ใส่ฟางเพื่อไม่ให้เขาชนกรง
เนี่ยจะเอาลูกหนูเหรอ เปลี่ยนที่ไงเดี๋ยวมันตกใจ แล้วมันมันใช้อะไรในการดับกลิ่นนะพี่
กับกลิ่นผมใช้น้ำส้มควันไม้ครับ
น้ำส้มควันไม้
ครับ สั่งในในเพจนั่นแหละในเฟซบุ๊กในลาซาด้าก็ได้
อ๋อ
อ๋อน้ำส้มควันไม้ เอาแล้วฉีดฉีดครับ
ใช่ผสมฉีดผสมนะครับ
ติด ตามบ่อนี่ใช่ไหม
ครับ
อืม
ทำความสะอาด
เดี๋ยวถามพี่อีกทีแต่แต่มันเหม็นมากไหมอะ
ถ้ามันไม่แฉะ แล้วก็มันอาหารหนูไม่ไม่ไม่หก
ไม่ชื้นไม่อะไร
อ่า ไม่ชื้นอย่างเงี้ยครับ มันก็ไม่ไม่เหม็นมาก
อืม
แต่ถ้าบ่อชื้นเลยเงี้ย มันก็มีกลิ่น
โอเค จับจับให้พี่เขาหน่อย
จัดไม่ให้
คนหนึ่งก่อน ให้ตาลองเลี้ยงก่อน
คู่ละเท่าไหร่นะ
ตัวละสามร้อย
อืม ฝับ
ขายเป็นเดือนว้ายจะกัดมือหนูไหม
ไม่ถึง นี่ ล็อกเรียบร้อย
นี่รูมันต้องเอาอะไรมาหยอดนี่
ครับตอนเนี้ย หนูก็ลงบ่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จะมีสองตัว
โอ้ยมดเยอะอะต้องเอาอะไรมากำจัดแล้วเนี่ย.